สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนนท์ก็จะมาพลีชีพขัดรักแร้ให้ดูกันค่ะ สังเกตได้ตอนนี้ก็คือรักแร้ดำมากๆ ได้ไปเจอเจ้าตัวนี้เลยค่ะฟูจิอาร์มพิทเจลนะคะเขาเป็นสครับนะคะที่ช่วยขัดตามซอกคอขาหนีบขาพับนะคะ หรือว่าจะเป็นรักแร้ของเราก็ได้หรือบิกินี่ก็ได้นะทุกคน เพียงแค่เรานะคะใช้ในปริมาณ ที่มันพอเหมาะกับ บริเวณนั้นนะคะ ทุกคนนี่เราก็บีบมาเลยเนื้อเจลของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะโอเค แล้วเราก็จะมาขัดเลยค่ะที่รักแร้ของเรา ตัวเจลของเขานะคะ ก็จะมีความแบบหอมอ่อนๆหอมเย็นๆนะคะทุกคนแล้วก็ขัดไปแล้วเนี่ยก็จะแบบเหมือนเกาะตัวเป็นเส้นและจะนำเอาขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเรานะคะ ออกมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขัดให้ดูกันเลยนะคะ แบบนี้ นะคะแล้วก็ขัดวนไปเลยค่ะทุกคน ขัดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวใต้วงแขนนะคะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย คือขี้ไคลหลุดแบบกระจายมากนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับเจ้าฟูจิอาร์มพิทเจลตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามโลตัสนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์พวก Shopee Lazada อย่างนี้ก็มีนะคะทุกคนเพียงแค่ search คำว่าฟูจิอาร์มพิทเจลนะคะ บอกลาเต่าดำกันค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย